ฤกษ์คนถูกหวย ครั้งแรกที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ครั้งแรก9ใบ และในเวลา 9:15 หรือตี 59 เพราะเวลา 9:15 หรือตี 59 เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นช่วงเวลาแห่งพลังบุญ เพราะใครหลายคนนิยมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ 9:15 หรือตี 59 เป็นเลขมหามงคลแห่งโชคลาภ เหมือนด้านในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขที่มีเลข 159 915 519 เป็นชุดเลขมหามงคลนำพาแต่ความโชคดีมาให้ และเวลาใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ให้ใช้ธนบัตรใบละ 50 บาท เพราะใบละ 50 บาทด้านในจะมีรูปเรือสำเภา เรือสำเภาหมายถึงมั่งคั่งเหลือเฟือบริบูรณ์ ลงท้ายด้วยเลข 95 หรือ 59 เลข 9 เป็นเลขของดาวพระเกตเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนนำให้เรามีโชคลาภ เลข 5 เป็นเลขของครูบาอาจารย์ ใครที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของโชคลาภมาก ให้ใช้เลข 65 หรือ 56 ก็ได้ เพราะเลข 6 หมายถึงเงินและความสุข 65 หรือ 56 จะหมายถึงมีกินมีใช้ แต่ถ้าใครที่อยากได้เด่นๆในเรื่องของโชคลาภนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ครั้งแรก 9 ใบ และลงท้ายด้วย 59 หรือ 95 ค่ะ